สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเศรษฐีวิถีพุทธทุกๆคน <laughs> วันนี้มาคุยถึงเรื่อง ทำไมถึง คำว่าเศรษฐีเนี่ย ใครๆก็อยากจะเป็นเศรษฐีนะ <laughs> ใช่ไหม ไม่ว่าจะเศรษฐีเล็กเศรษฐีใหญ่หรืออภิมหาเศรษฐีใครๆก็มีความอยากจะเป็น <laughs> อยากจะรู้รสชาติการเป็นเศรษฐีกันทั้งนั้นแหละแต่ ไม่กล้า <laughs> ใช่ไหม ไม่กล้าเพราะอะไรถึงไม่กล้า การไม่กล้านี่แหละที่มันเป็นตัวปิดกั้นเขาเรียกว่าตัวล็อกตัวสำคัญเลยสำหรับ การที่เราจะ เดินทางในถนนสายเศรษฐีโดยเฉพาะเศรษฐีวิถีพุทธ <laughs> มันมีหลายมันเลยมีหลายไม่กล้า <laughs> เพราะว่า มันไม่มีใครมาสอนในภาคปฏิบัติไงแต่ถ้าภาคทฤษฎีหรือภาคความรู้ที่ คุณพระคุณเจ้าพระสงฆ์องค์เจ้าพระอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อสอนน่ะมันมีครบหมดแหละแต่ว่า วิธีการทำอ่ะไม่มีใครที่จะมา <laughs> สอนวิธีการทำที่มันเขาเรียกว่าเอาเน้นๆเอาจริงๆเอาเน้นๆ <laughs> เขาเรียกว่าขาดตัวอย่างหรือขาดไอดอลหรือว่าขาดที่ปรึกษาที่ มีความรู้ความชำนาญเนี่ย ทำให้ ลูกศิษย์สานุศิษย์ทั้งหลายเลยไม่กล้า <laughs> ใช่ไหม ไม่กล้าเนี่ยมีตั้งสามไม่กล้าใช่ไหมไม่กล้าคิด ไม่กล้าทำไม่กล้าพูด <laughs> สามไม่กล้าเลย <laughs> ใช่ไหมล่ะ การที่เรา มีเขาเรียกว่าปิดกั้นตัวเองหรือว่าล็อกกุญแจแห่งความร่ำรวยด้วยกุญแจคำว่าไม่กล้านี่แหละ มันเลย สร้างปัญหา เขาเรียกว่า ทับศัพท์ภาษาทางพุทธศาสนาเขาเรียกว่า เหตุปัจจัยหรือว่าอิทัปปัจจยตาหรือว่าสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จะเกิด มันเกิดไม่ได้เพราะเราไปล็อกไว้แล้ว <laughs> ใช่ไหมไม่กล้าคิดก็ล็อกไว้แล้วครับความคิดไม่กล้าทำการปฏิบัติก็ไม่เกิดขึ้น ไม่กล้าพูดอีก ยิ่งไปกันใหญ่เลยเพราะง่ายที่ ทำกับพูดเนี่ย ที่มาก่อนคือความคิดใช่ไหมความคิดนี่เป็นใหญ่อยู่มันเพราะความคิดนี่มาจากใจมาจากหัวใจ <laughs> ความต้องการมาจากหัวใจนั่นเองเขาเรียกหัวใจมีความเรียกร้องมีความต้องการแต่ปิดเอาไว้ด้วยคำว่าไม่กล้าเพราะมันไม่มีใครที่เป็นแบบอย่างที่ เกิดขึ้นสักทีเห็นชัดๆเนี่ยนะ พูดง่ายๆก็คือขาด ที่ปรึกษาหรือว่าเศรษฐีผู้มีความรอบรู้ความเชี่ยวชาญ ในการเขาเรียกว่า สอนหรือว่า บอกชี้แนะแนวทางที่จะเป็นเศรษฐีวิถีพุทธ แบบที่แหมไม่แบบที่มันสบายสบายนะแบบสบายสบาย <laughs> แต่ถ้ามานะบากบั่นภาคเพียรทำงานหามรุ่งหามค่ำเนี่ยมีส่วนใหญ่เนี้ย แบบอย่างมันจะมีแบบเนี้ยซึ่งเป็นแนวความคิดของเศรษฐียุคเก่าไง เศรษฐียุคเก่านี่มันต้องมีความมานะบากบั่นมานะภาคเพียรสูงใช่ไหม ถ้าเรามองเห็นการทำงานอะไรของเขาแล้ว ก็เลย พอเราบอกว่ามาเศรษฐีวิถีพุทธเริ่มจากความคิดการกระทำการพูดและมันต้องง่ายๆง่ายๆสบายๆเนี่ย ไม่กล้าคิด คิดไม่ออกว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> ใช่ไหม แต่จริงๆแล้ว สิ่งนี้มันคือการปิดล็อกตัวเองเพื่อเมื่อปิดล็อกไว้แล้ว ทางที่โอกาสที่มันจะมีมาโอกาสที่จะเกิดขึ้นมันก็เลยไม่มีโอกาสเกิดเลย <laughs> อันนี้เป็นความเข้าใจที่ไม่มีใครสอนวันนี้ผมเลยมาบอกเล่าให้ฟังว่าถ้าคุณขาดความกล้าสักอย่างเดียว กฎแห่งจักรวาลที่บอกว่าความเป็นไปได้หรือว่า possible เนี่ย มัน เกิดขึ้นไม่ได้เลย <laughs> ใช่ไหม เพราะว่า เราไม่กล้าไงถ้าเรากล้าคิด เมื่อเรากล้าคิดปั๊บโอกาสต่างๆนะฮะเขาเรียกว่า ไม่ว่าจะศาสนาพุทธก็บอกไว้อยู่แล้วถ้าคุณ คิดในทางที่ดีกระทำทางที่ดีพูดในทางที่ดี ผลลัพธ์หรือว่าผลที่ได้ออกมานะละพันตเถประทักขิเนใช่ไหมก็คือผลที่ได้ตอบรับคือผลที่ได้รับมาก็คือ คิด มันก็คือทางบวกหรือว่ามีการสนองรับนะสนองรับในทางที่เราคิดนั่นแหละ <laughs> ถ้าเรากล้าคิดที่อยากจะเป็นเศรษฐีวิถีพุทธมันก็จะ สร้างโอกาสใช่ไหมธรรมชาติหรือว่ากฎธรรมชาติหรือว่าพระเจ้าหรือว่า พระรัตนตรัยอะไรก็ได้อะ <laughs> พระเจ้าดีกว่านะเพราะเราพวกเราก็พระเจ้าพระพรหมพระอะไรเราก็นับถือกันทั้งนั้นนี่เอาพระเจ้าพระพุทธเจ้าก็ได้ พระโพธิสัตว์ก็ได้นี่ใช่ไหม เขาท่านก็จะ เขาเรียกว่า ส่งโอกาสนะเพราะ พระเจ้าหรือพระโพธิสัตว์ ไม่เคยขัดใจนะพระเจ้าพระโพธิสัตว์ พลังจักรวาลพลังมหาปัญญา คืออันเดียวกันทั้งนั้นนะ <laughs> ที่เราพูดถึงตรงนี้นะ <laughs> อันเดียวกันทั้งนั้น เป็นเหมือนกับองค์พรหมอ่ะนะดู ชัดๆคือ พรหมของทาง พราหมณ์ใช่ไหมชัดเลยไม่เคยขัดใจอะไรเลยไงขอให้กล้าคิดกล้าทำ และกล้าที่จะเอ่ยปากความต้องการมาโอ้ยพระพรหมให้หมด รักทุกคนรักเท่ากันทุกคนขออะไรได้หมดไม่ว่าจะเรื่องไหน <laughs> ไม่ตัดสินว่าเรื่องนี้ดีเรื่องนี้ไม่ดีเรื่องนี้ถูกเรื่องนี้ผิดไม่เกี่ยว ขอถ้ากล้าขอ ฉันก็กล้าให้และกูก็กล้าให้นะ ลูกศิษย์ขอให้เองกล้าพูดกล้าทำเหมือนหลวงพ่อกวยไหม มึงพูดมาสั้นๆกระชับว่ามึงต้องการอะไรเดี๋ยวกูจัดให้เงี้ย <laughs> ดีไหมล่ะเพราะฉะนั้น วันนี้ก็เลย เอาตัวนี้มาคุยให้กับพวกเรานะเพื่อทำความเข้าใจว่าการเป็นเศรษฐีวิถีพุทธสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้เรานั้นไม่ใช่ไปทำบุญนะตอนนี้กฐินใช่ไหมก็ไปอธิษฐานสาธุขอให้ลูกๆหลานๆร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหรือว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง แย่งกันถูกใหญ่เลย <laughs> อันนี้ยังกล้าอธิษฐานกล้าขอ <laughs> แต่ว่า ขอเรื่องใหญ่ๆโตๆบอกว่าเป็นเศรษฐีใหญ่ที่ มีกิจการมีธุรกิจที่เป็นหลักเป็นฐานถูกต้องเนี่ยมันไม่กล้าขอเพราะอะไรล่ะถ้า เศรษฐีจริงๆคือมันต้องมีรายได้มีธุรกิจที่เป็นจริงเป็นจังไงไม่ใช่หวยอย่างเดียวแต่หวยอย่างเดียวก็ขอได้ <laughs> แต่ ใช่ไหมแต่ว่าหวยมัน งวดหนึ่งมันก็มีไม่กี่ใบไงที่รางวัลที่หนึ่งใช่ไหม แต่ถ้าเราจะเอาเป็นหลักเป็นฐานและก็มีเป็นที่ภาคภูมิใจที่ไม่ใช่หวยล่ะเป็นธุรกิจ ที่เรามีอยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่เราอยากจะรวยในธุรกิจที่เรามีอยู่แล้วจะทำธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจเกษตรธุรกิจบริการธุรกิจอะไรก็ช่างก็มันมีอยู่แล้วแต่เราอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยด้านนี้ เราต้องกล้าคิดนะกล้าคิดว่าเราจะเป็นเศรษฐีใหญ่กี่ล้านก็ว่าไปต้องกล้าคิดและ พระเจ้า จะส่งโอกาสมาให้พร้อมๆกับสำทับด้วยว่าเองต้องไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มด้วยนะ <laughs> ใช่ไหมคนเราถ้าไม่ศึกษาเรียนรู้เพิ่มไม่มีวิชาความรู้เพิ่ม มันก็ไม่สามารถที่จะ คว้าโอกาสหรือว่ารักษา การเงินที่มหาศาลได้ไงเราขอตั้งหลายหลายหลายล้านเนี่ย ถ้าเราไม่มีความรู้เพียงพอมันก็ไม่ มันไม่เขาเรียกว่า ไม่มีความรู้ที่จะไปรักษาหรือว่าไปเพิ่มพูนไปขยายผลให้เงินนั้นมันงอกงามออกมาได้อันนี้คือ เพราะฉะนั้น ถ้าเรากล้าขอก็ต้องกล้าพัฒนาตัวเองนะ <laughs> มันถึงจะเข้าคู่ไปด้วยกันได้ใช่ไหมพัฒนาตัวเองทางพฤติกรรมพัฒนาตัวเองด้านการพูดนะ เพราะฉะนั้นวันนี้แหมมีอารมณ์คลึกครื้นก็เลยอยากจะมาคุยถึงพวกเราชาวเศรษฐีวิถีพุทธทุกๆคนเพื่อนๆทุกๆคน การจะเป็นเศรษฐี อย่างที่เงินมีเงินไหลเข้า ตลอดเวลาทั้งกลางวันกลางคืนหรือว่า เดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วออนไลน์เพราะมันขายทั้งกลางวันกลางคืนได้ใช่ไหม <laughs> เพราะฉะนั้น อันดับแรกเราต้องปลดล็อกตัวเองโดยการ ดีดความกลัวนั้นออกไปซะ สร้างความเชื่อมั่นความกล้าความเชื่อมั่นเข้ามาแทนที่แล้วกล้าคิดกล้าทำกล้าพูดนะกล้าศึกษาเพิ่มทักษะการเรียนรู้ที่ว่ามันทันโลกทันสมัยในสมัยนี้ แล้วเอามาเมื่อกล้าขอจักรวาลก็กล้าให้หรือว่าพระเจ้าเขาก็กล้าให้อย่างที่ หลวงพ่อกลวย ลูกศิษย์หลวงพ่อกลวยหลวงพ่อกลวยก็บอกฝากบอกลูกศิษย์ไว้ไงถ้ามึงพูดมาสั้นๆชัดๆเดี๋ยวกูจัดให้ <laughs> สวัสดีครับ